สวัสดีครับผมโจ padzang วันนี้เราเข้าสู่เกมถ้วยถังกะละมังหม้อกับ Cuisine Royale นะฮะ กับอาจารย์เอเลนเบเกอร์และไวแคทซึ่งไม่รู้อยู่ไหนกันวะ
เอ้ยอยู่เซิร์ฟเดียวกันปะวะ
ฮัลโหล
เซิร์ฟกี่คนอาจารย์
โจ โจเซิร์ฟตอนนี้ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหมือนกันยี่สิบหกยี่สิบหก
ยี่หกยี่ห้าละเหลือยี่ห้าคน โอเค
ไม่เอ้ยยี่ห้าแล้วยี่ห้าแล้วโอเค
ยี่สิบห้าละ
ผมอยู่บังเกอร์พี่โจพี่โจเห็นตรงแถวกลาง map ที่มันเป็นเส้นขีดแนวนอนยาวๆป่ะที่คล้ายๆต้นไม้อ่ะ
ขีดนอนยาวๆต้นไม้
ไม่นะ
สายล่างเลยเหรอ
ซ้ายบนขวาบน
อ๋อที่เป็นขีดทางทางใช่ไหมขวาสุดเลยเหรอ
ใช่ยาวๆเลย
อ๋อ
โจตอนนี้ผมได้จากโลกไปแล้ว
ผม ไหนพี่โจอธิบายดีภารกิจของวันนี้ของเราคืออะไร
ภารกิจวันนี้ก็หลักๆเลยคือหากันให้เจอก่อนก็บอก
ผมอยู่ตรงสนามเพาะเอาง่ายผมอยู่ตรงสนามเพาะอ่ะเขาเรียกสนามเพาะใช่ไหมเส้นๆเนี่ย
สนามเพาะ
อือฮึ
โอ้ย เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างพังได้สุดยอดกระโดด นี
แต่งปืน
่ เอ้า
ได้สิ่งที่ดีที่สุดของเกมนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบเกมนะครับหรือว่าความฮาของเกมนี้ครับสิ่งที่ผมคิดว่ามันเด่นที่สุดคืออาหารครับ
น่าคืนมากครับใครเล่นกลางคืนระวังมาด้วย
หุย คา ได้คามาเฉย reloading วิเป็ด เป็ด เอาไม่ได้อีกไม่มีกระเป๋าเฮือ ว่าไปแล้วอยาก
ทำไมทำไมผมใส่กล้องคูณสี่จากสปริงฟิลด์ไม่ได้วะฮัลโหล
ปกติปกติผับจีเรากินไก่นะฮะแต่ถ้าเกมนี้เรากินเป็ดเออแปลกดีอะไรอะพิซซ่า
เอ้า
อยากกินพิซซ่า
มีความอยากมีความอยากถ่ายขึ้นมาซะแล้วสิ ไว้ก่อนแล้วกัน
อยากกินพิซซ่า
scope สามจุดห้าก็มาวะ
นี่คือวิธีการเปิดหน้าต่างของเรานะฮะ
พี่โจไหนกัน
เออ เออนี่แตกเราจะเราจะไม่เปิด
น่าเสียงปืนพี่โจเหรอ
ไม่ใช่ถุงช้อปปิ้ง <laughs> ถุงช้อปปิ้ง
ชอบปืนชอบอาหาร
ไหน <laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะเดี๋ยวก่อน ใครชอบปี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 
แล้วแล้ว airdrop เกมนี้เป็นไงพี่โจ
ชอบปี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 
airdrop เป็นตู้เย็น
แอนเดอร์เป็นตู้เย็น
เจ๋งเจ๋งมาก
เขาเจ๋งอ่ะเดี๋ยวก่อนนะวิซิก้า
โอ้โหไก่น่ากินมาก
วิ
ไก่น่ากินมาก
นี่มีซิก้า smoke weed
ตายหนึ่งคิวหนึ่งฮู้
เห็นที่จานฆ่าแล้ว
โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลย
อ๋อโซนมัน
อ้าวได้อีกคนหนึ่งเว้ย
ขณะนี้วงมีการบีบ
เอาดีขับจี พี่โจเอาดีขับจีที่ได้เอาเกมนี้แล้วกัน
ฮะ <laughs> บอกไว้เลยนะฮะว่า เล่นไปเล่นมาไม่ได้เล่นเหมือนไม่ได้เล่น พับ จี เหมือนเล่นแบบอ่า Hero and General อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า
เอ็ม วัน การ์ด
แต่รู้สึกมันจะดีกว่าเยอะ
แต่มันจะหลอนกว่า
มันจะหลอนกว่าใช่เออขณะนี้เรากำลังอ่าเดินชมสวนนะฮะแล้วก็สูบซิก้าอันใหญ่ๆนะฮะเหมือนซิก้ามันใหญ่กว่าปากเรามากคืออะไรนอนี่เรามี
มองไปทาง มัน mark map ไม่ได้ด้วยนะประเด็น
ขวานมีความ
แล้วตาการเกิดของมันนะมัน
พี่โจ ทุกคนยังรอดอยู่ใช่ไหม
ยังรอดอยู่
เชื่อพี่โจผมเคยเกิดแต่ว่าเกิดแบบ
เฮ้ย
อยู่กลางใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เคยเกิดแต่ว่าเกิดแบบ
เฮ้ยอันนี้หลอนจริงเมื่อกี้เอาขวานทำลายหน้าต่างแล้วหน้าต่างกลับขึ้นมาใหม่
What the fuck is this?
บอกแล้ว
ใครใช้ Time Stone วะ
ธานอสมันอยู่เบื้องหลัง
เออวะ มันต้องมีธานอสแน่เลย
ธานอสเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
ช่างมันเถอะ
โอเคเฮ้ย
ไม่บอก
นี่เนี่ยเด็กตุ๊ด มามาเดี๋ยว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  เอาขวานไล่จามก่อน อุ้ยโอ้โหไม่จามแล้ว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 วิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่อ้าวหนึ่งคิวหนึ่งคิวโอ้โหแตกหนึ่งสวยพี่สวย
อ้าวมันเล่นด้วยกันได้เหรอไอ้เนี่ย
เฮ้ยรองเท้ากระต่ายเจ๋งเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
พี่โจพี่โจเนี่ยไอ้เนี่ยผมเล่นมาแล้วถ้าผมเล่นผมได้ที่สอง
เฮ้ย นะ มาไอไอลูกตุ๊ด นี่ นี่นี่แตกสองสวยพี่สวยตอนนี้เรามีเกาะขา
เจออาหารปะ
วิซี่โครง
เฮ้ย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 วงบีบไปแล้วเหรอไกลจังวะ
วิเกาะ เกาะหลังเกาะหลัง
พี่โจเหลือสิบคนแล้วสิบเอ็ดคน
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะบอกว่าใช้ปืนไม่ได้ผลใช้ขวานจาม <laughs> ได้เฉยเลย
ผมผม ผม เอ็ม ทรี อ่ะผมเอา เอ็ม ทรี ยิงอ่ะ เอ็ม สาม อ่ะ
บางทีพี่โจผมแบบเคยเดินจะผ่านหญ้าใช่ไหมศัตรูก็เดินผ่านตัดหน้าไปแม่งก็ไม่รู้เรื่องกัน
โอเค
เป้าหมายเราไม่ได้ชนะพี่เป้าหมายเราเพื่อเจอกันที่ได้พี่
เราเยอะ
เหลือสองคนสุดท้ายนี่เอาไงกันดี
นั่นแหละประเด็น
ไฟกันเองไฟได้ได้อุปชิต
เราอยู่ตอนนี้อยู่ตรง ตรงกลางๆใกล้ๆแม่น้ำใหญ่ใกล้
จุดจอมยุทธพี่โจเขาเรียกงี้
ใกล้ๆแม่น้ำใหญ่
ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างบน เดี๋ยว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 
ตรง
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงใครใครใช้สไน
พี่ผมอยู่ผมอยู่ใกล้ๆเมืองอ่ะขวาบนตรงตรงตรงวงอ่ะ
ตรงวง วงไหนว
ขวาบน
ง วงในปะ อยู่อยู่ข้ามแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งใช่ปะพี่อยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยมันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องข้ามสะพานไปข้ามสะพานเล็กไปอ่ะ
วงใน ผมไม่มีแม่น้ำแล้วนะถ้าวงเนี้ย
ฮะไม่มีแม่น้ำเหรอ แต่ว่าอยู่คนละแมปกันวะเดี๋ยวซีวงโอ้โหงานงอกแล้ววง วงวงเขา
โอ้ย ตาย
วงหด
ร้อย
วงหดมาบ้านพี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความเสียดายในรอบนี้คือ
เฮ้ยเฮ้ย
กูยิง
เดี๋ยว
เอ เค ทำไมยิงไม่โดนวะระยะนั้นน่ะ
ที่แน่ๆคือหดเข้าบ้านหลังที่ข้าพเจ้าอยู่นะฮะ รอดูกันต่อไปว่าศัตรูมันจะมาไหม มาคือเก็บหมดอะเพราะว่ามันทางเข้าทางเดียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเสียงปืนมีเสียงปืน มาแล้วมาแล้วได้เวลา อุ้ย ไข่ปลาระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาละเอาละ ไม่ใช่ละ ยิงข้างล่างใช่ไหม ให้เดาเหลืออีกสี่คน เราจะต้องเป็น top three
พี่ต้องสูงกว่าผมให้ได้พี่เพราะผมอยู่ top three ผมอยู่คนที่สามพี่
มีความเสี่ยวนะ
เราอยู่
นี่ตอนนี้เราเดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าบ้านก่อน เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง เหมือนเสียงจะอยู่แถวนี้ เฮ้ยเหลือสาม <laughs> top three แล้วเหลือสาม เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงล่ะทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้
พี่โจจะสามารถก้าวข้ามไปได้ไหม
เฮ้ยเสียงมันมาว่ะเสียงมันมามาสิเฮ้ย จะยิงแล้ว <laughs> มันจะอะไรได้อีกอะวง ลาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เอาวงเสียงกันหลังนะพี่โจ
โอ้โหโอ้โหอ้าว เดียวไปแล้ว
เมื่อกี้พี่โจเสียงวงเนี่ยว่านู่นก็ผีหลอก
มันยิงกันตรงไหนวะไม่เห็นเลยอ่ะทางเข้ามีอยู่สองทางเนี้ยไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งอะ อ่ะ มาสิเฮ้ยอยู่ไหนวะมึงออกมาสิเฮ้ยเดี๋ยวกัน แล้ววงมีนิดเดียววงบีบอู้ ตอนที่พี่อยู่พอดี บ้าบ้าไปแล้วถ้ามันตายก็จบพี่ชนะ
ฮะพี่วินเหรอ
เนี่ยรอดูรอลุ้นอยู่เนี่ยมันจะรอดไหมถ้ามันไม่วิ่งเข้าบ้านพี่อ่ะมันก็ต้องตายอ่ะ โอ้โหจะเล็งได้อีกเหรอ
จะบอกว่าพี่ตายอ่ะ
ยัง ยังไม่ตายแต่ปัญหาคือ มันซ่อนอยู่ไหนหรือมันอยู่บนหลังคาวะ <laughs> เฮ้ย เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการเกม Battle Royale นะฮะ อยู่จนวงแบบโอ้โห โคตรบีบอ่ะเอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น เฮ้ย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  เอ้ย เอ้ยได้ที่หนึ่งไว้
เยเก้ตายที่หนึ่ง
เอ้ย
นี่สิพี่กู
พี่โจเอาดีได้นี่แหละ
เอ้ยในที่สุดอ้าว condition ร้อนเลยเอาละฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะในเมื่อเราเอาดีทาง พับจี ไม่ได้เอาดีทางเกมนี้แหละวะ ได้ที่หนึ่งครับ
ทำไมรู้สึกมันเหมือนสกิททีวีจังวะคือแบบเมื่อถ่ายตอนซ้อมเหมือนไม่เคยชนะเว้ยแต่พอถ่ายจริงไม่เสือกชนะคืออะไรวะ
เอาละฮะนี่คือแบบ <laughs> โอ้โคตรโหดอะว่าไปแล้วนะฮะโอ้โหแบบ
พี่โจแต่มันไม่ใช่เหตุมันไม่ใช่จุดประสงค์ของคลิปนี้พี่
นั่นแหละสิ ปรากฏว่ามันชนะเฉยเลย
ชนะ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 ไปก็เท่านั้นพี่จุดประสงค์ของเราคือการตามหากันให้เจอพี่ในเซิร์ฟเดียว